การสร้างตารางค่าความจริงนะครับ ทำไมถึงต้องสร้างตารางค่าความจริงนะครับเพราะว่าอ่ะอันนี้จะเหมาะสำหรับโจทย์ที่เขาไม่ได้บอก นะครับไม่ได้กำหนดค่าความจริงของประพจน์ย่อยมาให้นะครับคือโจทย์เนี่ยให้ประพจน์ เชิงประกอบมาลอยๆแล้วไม่ได้บอกเลยว่าไอ้ พี คิว อาร์ ที่อยู่ในประพจน์นั้นๆเนี่ยมันมีค่าความจริงเป็นอะไร ทำให้เราไม่สามารถที่จะหาความจริงแบบเจาะจงได้ ดังนั้นเราจึงต้องสร้างตารางค่าความจริงแสดงความเป็นไปได้ทั้งหมด นะครับค่าความจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมดอ่ะทีนี้การที่เราจะสร้างตารางให้มันแสดงทั้งหมดได้เนี่ยนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่า เราจะสร้างแบบไหนอ่า นั่นก็คือนักเรียนจะต้องพิจารณาประพจน์ย่อย นะครับว่ามันจะ เป็นไปได้ทั้งหมดกี่กรณีอ่านักเรียนครับเรามาดูกรณีแรกนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือถ้าโจทย์เนี่ยให้มาเพียงหนึ่งประพจน์ย่อย แน่นอนครับค่าความจริงที่มันเป็นไปได้ก็จะมีแค่จริงกับเท็จเท่านั้น ถูกไหมครับก็จะมีแค่จริงกับเท็จ เท่านั้น อันนี้คือถ้ามีประพจน์ P เพียงประพจน์เดียวนะครับเราก็จะสร้างตารางได้เป็นแบบนี้ วิธีการสร้างตารางก็คืออ่านักเรียนก็สร้าง ตีช่องตารางมานะครับโดยหัวตารางเนี่ยก็ใส่ ประพจน์ย่อยแล้วก็ค่าความจริงจริงเท็จอ่ะอันนี้คือตารางค่าความจริงที่ได้ อันนี้คือกรณีที่มีเพียงประพจน์ย่อยเดียวนะครับ อ่ะทีนี้แล้วถ้าโจทย์มีสองประพจน์อ่าก็คือมี P มี Q นะครับโจทย์มี P มี Q นะครับซึ่งถ้ามีสองประพจน์ย่อยแบบนี้นะครับนักเรียนครับค่าความจริงที่เป็นไปได้จะมีทั้งหมดสี่กรณีด้วยกัน เมื่อกี้นี้ค่าประพจน์เดียวมีสองกรณีนะนะครับถ้ามีสองประพจน์ย่อยจะมีสี่กรณีด้วยกันอ่านนักเรียนดูที่แผนภาพต้นไม้ที่เขาเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับสี่กรณีนั้นก็คือถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริง ก็จะเป็นกรณีที่หนึ่งจริงๆกรณีที่สองก็คือ T P เป็นจริง Q เป็นเท็จก็จะเป็นกรณีที่สอง กรณีที่สามก็คือ P เป็นเท็จแล้ว Q เป็นจริง ใช่ไหมครับและกรณีสุดท้ายก็คือ พี คิว เป็นเท็จทั้งคู่ นะครับ อันนี้ก็คือการสร้างตารางค่าความจริงนะครับนักเรียนก็สร้างตารางเป็นสองคอลัมน์ มีคอลัมน์ P กับคอลัมน์ Q นะครับแล้วนักเรียนก็ใส่ค่าความจริงตามนี้ นักเรียนครับเวลานักเรียนใส่ค่าความจริงนะครับของ P นักเรียนต้องเริ่มที่จริงสองเท็จสอง แล้ว Q ก็สลับกันทีละหนึ่งให้เป็นไปตามแพทเทิร์นรูปแบบนี้เสมอ นะครับ ต้องเป็นไปตามรูปแบบนี้ห้ามสลับกันนะ นะครับ ทีนี้เรามาดูกรณีต่อไปนะครับกรณีต่อไปก็คือเป็นกรณีที่แล้วถ้ามีสามประพจน์ย่อยล่ะ ถ้ามีถึงสามประพจน์ย่อยเขาบอกว่ามันจะมีค่าความจริงที่แตกต่างกันทั้งหมดแปดกรณีด้วยกันครับ สามประพจน์ย่อยที่พูดถึงก็คือมี P มี Q แล้วก็มี R นะครับ นักเรียนดูครับ แปดกรณีนั้นมาจากไหนเราก็จะใช้แผนภาพต้นไม้ในการพิจารณานะครับนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นอะไรจริงจริงจริง กรณีที่หนึ่ง ต่อไปจริงจริงเท็จใช่ไหมครับกรณีที่สอง จริงเท็จจริงกรณีที่ สามอยู่นี่ <laughs> นะครับอ่ะต่อไป จริงเท็จเท็จก็จะเป็นกรณีที่สี่ อ่าไล่เรียงไปเลยนะครับเท็จจริงจริงกรณีที่ห้า เท็จจริงเท็จกรณีที่หก เท็จเท็จจริงกรณีที่เจ็ด และสุดท้ายก็คือเท็จเท็จเท็จ นักเรียนเห็นไหมครับว่า ตารางค่าความจริงอันนี้กรณีที่มีสามประพจน์ย่อย P Q R นะครับนักเรียนก็ต้องตีตาราง เป็นสามคอลัมน์นะครับแล้วหัวตารางก็เป็น P Q R จะได้แปดกรณีที่แตกต่างกันนักเรียนลองดูสิ แปดบรรทัดเนี้ยมันเกิดจากการสลับจริงเท็จที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยสักบรรทัดเดียว นะครับสลับที่กันก็คนละความหมายใช่ไหมเพราะว่า P ก็ประพจน์หนึ่ง Q ก็ประพจน์หนึ่งแล้วก็ R ประพจน์หนึ่งเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนต้องเป็นไปตามแพทเทิร์นนี้นะครับโดยให้จริงสี่เท็จสี่ Q ก็จริงสองเท็จสองจริงสองเท็จสอง ส่วน R ก็จริงเท็จจริงเท็จสลับกันทีละหนึ่งนักเรียนครับต้องเป็นไปตามรูปแบบนี้เสมอ สำหรับการเริ่มต้น โอเคไหม ทีนี้ครูถามต่อ เอ เมื่อกี้นี้นะครับข้อสรุปของเราก็คือถ้ามีหนึ่งประพจน์ จะมีสองกรณี กรณีที่แตกต่างกัน ถ้ามีสองประพจน์ ก็จะมีสี่กรณีที่แตกต่างกัน ถ้ามีสามประพจน์ ก็จะมีแปดกรณีที่แตกต่างกัน แล้วคำถามของครูก็คือแล้วถ้ามันมีสี่ประพจน์นักเรียนว่าจะมีทั้งหมดกี่กรณีที่แตกต่างกันครับ ตอบ <laughs> ตอบครับ ถ้ามีสี่ประพจน์ย่อยนักเรียนคิดว่าค่าความจริงที่แตกต่างกันจะมีกี่กรณี เฮ้ยเงียบอีกตอบอีกเร็ว
สิบหกครับ
สิบหกทำไมอินทัศถึงตอบสิบหกล่ะครับ
สองกำลังสี่ครับ
อ่า อินทัศมองว่ามันเป็นสองกำลังสี่ใช่ไหม อ่า
ครับ
ซึ่งเกิดจากกรณีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสองกำลังหนึ่งสองกำลังสองสองกำลังสามแบบนี้ใช่ไหมอ่าซึ่งเราพบว่ามันเป็นไปตามรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิบหกเนี่ย นะครับแสดงว่าอินทัศมีความถนัดทางคณิตศาสตร์ <laughs> สามารถมองตัวเลขแล้วก็บอกได้ว่าตัวเลขถัดไปคืออะไรนะครับนั่นเดี๋ยวจะพบว่ามันเป็นไปตามรูปแบบของสองกำลัง n เมื่อ n คือจำนวน ของประพจน์ย่อย ถูกต้องครับ <coughs> ถ้ามีสี่ประพจน์ P Q R S P Q R S ก็จะมีทั้งหมดสิบหกกรณี นะครับเวลานักเรียนเขียนตารางสิบหกกรณีนะครับนักเรียนก็เขียนยังไงครับ P แปดจริงแปดเท็จแปด Q จริงสี่เท็จสี่จริงสี่เท็จสี่ R จริงสองเท็จสองสลับกันและ S ก็จริงหนึ่งเท็จหนึ่งสลับกันหมด นักเรียนก็จะได้ทั้งหมดสิบหกกรณี โอเคไหม อ่ะ แล้วถ้าห้าประพจน์ทุกคนคงตอบได้นะมีกี่กรณีครับถ้าห้าประพจน์ ห้าประพจน์ครับ ห้าประพจน์มีเท่าไหร่
สามสิบสองครับ
สามสิบสองครับจิรวัฒน์เจือจางสองกำลังห้าก็คือสามสิบสองกรณีนั่นเองอ่ะ